เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บ ไก่ทอดซอสลาบ ไก่กรอบนอกนุ่มใน คลุกเคล้าซอสลาบรสจัดจ้านหอมหอม กินกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ดีงาม เริ่มจากหมักปีกไก่กับน้ำปลาพริกไทย แล้วก็คลุกแป้งทอดกรอบให้ทั่ว หมักทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ นำไก่ลงทอดจนไก่ได้สีเหลืองกรอบแบบนี้ก็ใส่พริกแห้งและก็ใบมะกรูดลงทอดเพิ่มความหอมค่ะ ทอดจนใบมะกรูดและพริกแห้งกรอบก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อน ต่อด้วยทำซอสลาบ ใส่น้ำมัน น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาลงในกระทะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ เติมข้าวคั่ว พริกป่น แล้วเทไก่ทอดที่เราทอดไว้ลงไปคลุกให้เคลือบกับซอสทุกชิ้นเลยนะคะ บีบมะนาวสดปิดท้ายเพิ่มความเปรี้ยวให้สดชื่นขึ้น ทอดซอสลาบแซ่บครบสูตร กินกับข้าวก็อร่อย หรือจะเป็นกับแกล้มก็โดนใจแน่นอน ก่อนเสิร์ฟโรยผักชีฝรั่งซอยเพิ่มสีสันและกลิ่นหอม เป็นเมนูแซ่บจัดจ้านเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้